มาดูระยะเวลาการจ่ายเงินของคลิปสั้นของที่เป็น Facebook นะครับว่าเขาจ่ายแล้วเงินเข้าจริงหรือเปล่า มาดูของผมนะครับเขาจ่ายได้เงินจริงหรือเปล่าได้จริงนะครับ คุณอย่าลืมเอาไปทำเกี่ยวกับภาษีด้วยนะครับ เงินที่เข้าในเพจของผมนะ มันจะบอกว่าเงินเข้าที่ เอส ซี บี คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เท่านี้นะ จำนวนเท่านี้วันที่เท่านี้จริงๆมันไม่ได้เข้าตรงเลยนะครับ มันต้องผ่านกระบวนการอีกทีหนึ่งคือใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ เอายกตัวอย่าง เดือนมกราแบบนี้นะครับ เดือนกุมภาแบบนี้ เอาจำไว้นะ เดือนมกรากับกุมภาในระบบมันบอกวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมครับ มาดูที่แอปธนาคารนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ จะเห็นได้ว่าเงินที่เข้าจริงของเดือนมกราอยู่ที่วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะครับ ใช้เวลาอยู่ สอง วันนะคำว่าเมตาตรงนี้หมายถึง Facebook นะครับ ส่วนของเดือนกุมภายี่สิบสอง เหมือนกัน ถ้าเราดูมันจะเห็นว่าเข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ภายใน สี่ถึงห้า วันนะ นี้ขึ้นกับวันหยุดของธนาคารหรือว่าประเทศไทยเราด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องแปลงจากสกุล ยู เอส ดี เป็นสกุลเงินบาทนะครับ เลยใช้เวลาในการแปลงสักระยะหนึ่งถึงจะมาเป็นเงินไทยบาทให้พวกคุณคุณนี่แหละครับ สุดท้ายอย่าลืมจ่ายภาษีนะครับ